ทำไมเสียงเหมือนจะมาเรื่อยๆหรือว่าล่อมาดีป่าวะโอ้โห
แล้วเสียงแบบ
มีการปรับความสว่างด้วยวะเต็มแม่ง <laughs> ปรับให้เต็มเลย
ทีนี้ เอเลี่ยนโผล่มาไม่แบบเป็นตัวเรืองแสงอะ
มองไม่เห็นให้รู้เลยกูเห็นตั้งแต่ในท่อเลยสัส เฮ้ยออกมาดิ จริงๆเขาให้เท่าไหร่วะให้ไม่เห็นตัวหนังสือ
ให้แบบเห็นแบบจางๆอะ
อ๋อ
<laughs>
ก็นะสวัสดีนะท่านผู้ชมนะตอนนี้กลับมาอยู่ในเกมไม่ได้กลับมาอยู่หรอกอันนี้เกมใหม่นะเป็นในเกมอะไรนะพี่กรณ์
Alien Isolation
ไอ้ Alien Isolation นะก็น่าสนใจนะก็คือรอบนี้ก็คือมันเป็นเกมเล่นคนเดียวนะแต่ให้พี่กรณ์เขามาดูด้วยนะผ่าน Discord ก็คือเขาก็จะช่วยเล่นทางอ้อมนะแต่กูเป็นคนเล่นเอง <laughs> เฮ้ยพี่กรณ์คิดว่าไงวะมันจะดีป่าวะ
แค่กลัวแหละ
<laughs> ใช่ไอ้เฮียสมาชิกแม่งตายห่าหมดเลย
แล้วทำไมเราไม่ตายด้วยวะ
ไอ้เฮียเออจริงกูไม่ตายแต่กัปตันแม่งตายห่าไปแล้วนะ
จะคลิปแม่งเลย เข้าเกมไปคือแบบแม่งงงแดกอะ
โอเคไม่รู้กูเป็นใครแต่โดนเอเลี่ยนไล่ล่าแล้วไอ้เหี้ย โอเคเรามาเน้นกันเรื่องข้างในดีกว่านะก็คือตื่นมาในแคปซูลนะไม่รู้เราเป็นใครก็คือเริ่มแรกนะตื่นมาในยานนะตื่นจากแคปซูลโง่ๆนี่ขึ้นมานะเหมือนเราหลับเป็นคนสุดท้ายหรืออะไรอย่างนะแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ไอ้ชิดนี่ก็ให้กดเพื่อลงชื่อนะใช่ไหมก่อน
เหรอ นี่
ไอ้เพื่อลงชื่ออะไม่รู้เพราะอะไรนะโอเคช่างแม่งขี้เกียจดูเยอะแยะ
อะไรอะห้องอาบน้ำเหรอ
มีอาบน้ำด้วย
มันใส่ชุดด้วยนะ
โอเค ใส่ชุดแล้วอาบน้ำนะเฮ้ยมันเป็นความฝันกูเลยนะก่อนแบบเนี้ยไอ้ห้องของกัปตันนะ สวัสดีกัปตันหน้ามันแก่เลยนะไอ้เหี้ย
เนี่ยแต่มันตบอ่ะ
โดนตบเลยเหี้ย แล้วคืออะไรกูต้องยืนไหนเนี่ยหรือกูต้องยืนข้างล่างวะ
ยืนสูงเลย <laughs> บอกยืนสูงเลย มายืนอะไรข้างกู
อาจจะแบบไล่กูลงมาข้างล่างอะนะแบบไอ้เหี้ยมึงใช่เรื่องมันมายืนข้างบนนะ กดนั่งได้ไหมเนี่ย อุ้ย
เนี่ย
ไอ้
ไปเลย
ก่อน
ยกได้เลยเหรอ ทั้งผ่าน cover ได้ปะเฮ้ย
ถ้าเอเลี่ยนเห็นคงแบบว่าไอ้ที่นี่ปัญญาอ่อน เดินเดินไปก่อนเผื่อมีอะไรทำมานะ
บนโต๊ะมีอะไรไหมเนี่ยนี่ไง
อุ้ย มี กูเก็บเอกสารอะไรไปก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชี้เข้าแกนวาร์ปเหรอเอาพับตัดใจ
ก่อนกูว่ามันเริ่มแล้วนะ ไอ้เหี้ยวันนี้อาจจะแบบสคริปต์มาแบบยานแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนึงก็คือมีเอเลี่ยนเข้ามานะกูว่านะ
คือก่อนสคริปต์แม่งดูแบบสงบสุขมากอะ
สคริปต์ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งเหมือนโลกจะแตก ไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาง่ายๆก็คือน่าจะตอนที่กู skip ไปอาจจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนะก็คือเอเลี่ยนเข้ามานะอะไรเนี่ยให้กูทำอะไรเนี่ย
อ๋อนี่ save
ให้กู save ก่อนเลยเปิดมา
เหมือนเดิม
save ก่อนเลยตู้ไหนเนี่ย
อันนี้ขวา
มึงเห็นเหรอ
เห็นเลยนะ
อ๋อโอ
ซ้าย
เคเริ่มมาดูจากทางด้านซ้ายกันนะออกยามาดูด้านซ้ายนะเดินได้ไหมโอ้ก็เดินได้นะ ในตู้ชิ้นนี้ก็ทำอะไรได้ไม่รู้ โอ้แต่ก่อนแม่งเริ่มรู้สึกแปลกๆว่ะอู้ ก่อนไอ้ก่อน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันเป็นบังเกอร์เหมือนให้กูแอบได้เลยเนี่ย
<laughs> จริงทั้งหมดได้แอบเลยอะ
เหมือนให้กูแอบเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
ทีแล้วข้างหน้ามันไฟแดงอะ
ไอ้เหี้ยไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งนะตรงนี้แม่งไฟไหม้ว่ะไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะใครมันล้มหรือเปล่า
ใครล้มมา
ล้มอุ้ยไอ้เชี่ยตกใจ ล้มแล้วพื้นแตกเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เราไม่ได้
อะไรเนี่ยเราไปหาอะไรถังน้ำเพลิงนะ <laughs> ถังน้ำเพลิงก็ไฟเนี่ย
ก็คงอะ ลอง
ไอ้นี่ไงมีท่ออยู่ด้านซ้าย
อ๋อว่ะไอ้เดี๋ยวเราดูก่อนกูโดดลงไปได้ป่าวะอ๋อไม่ได้ระบบเขาดี โดดลงไปแม่งลบเกมกูทิ้งเลยเหี้ยนี่แม่งปัญญาอ่อนจัง กูว่าต้องมี something อะไรสักอย่างแวบมาผ่านหน้ากูแน่ๆอุ้ย ทางนี้ออกได้แล้วทางเนี้ย
มันมีท่อ
ไม่มีโอเค ได้เลย
แล้วมันเปิดแบบ <laughs> รูตูด
อุ้ยอ๋อมันโผล่มานี่
ทางขวามีอะไรไหมเฮ้ย
อันนี้มีอะไรได้ปะทำอะไรไม่ได้โอเคก็มีทางที่บังคับก็คือเปิด2ทางนะซ้ายกับขวานะเลือกไม่ถูกเลยวะไปตรงกลางก่อน เดินได้ก็เดินเดินได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
สัตว์ตกใจเลย คุย แม่
นี่
นี่ก็4 ทุ่มเข้าไปเลยนะเดี๋ยวแม่กูเปิดประตูมาตบกูก่อนเลย
โอ้เลื่อนรถด้วย
ใช้ไงวะกด R เพื่อ activate เฮ้ยเอาว่ะพี่กรณ์มาว่ะ
Riding Agent
แม่งเหมือนกาวเลย
คืออะไรวะ
<laughs> กาวร้อน
เออวะกระตาช้าง
เอาไปหยอดใส่แล้วว่าแบบปิดแผลอะไรอย่างงี้เปล่านี่ปิดวิทยุแม่งเลยไอ้เหี้ยมีให้เก็บเต็มเลย
โหดร้อนนะ
เนี่ยแหละไอ้ตรงแรกที่กูจำไม่ได้แม่งให้ทำอะไรไอ้เหี้ย แม่งชีวิตแม่งน่าสงสารว่ะแล้วทางนี้ให้ทำอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อู้ เอากด E อึ๊บ โอ้ยต้องกดหลายๆรอบด้วย
นี่กดสามครั้งเหรอ
ไอ้เหี้ยอ๋ออาจจะแบบอารมณ์แบบปั๊มไฟไง นี่แน่
อืม
start ซะ อุ้ยอะไรอะ
เม็ดคิดเหรอ
เชี่ยเลยเนี่ย
บูปิน
บูปินว่ะบูปินอะไรอ่านไม่ทัน
หาได้เม็ดคิดเนี่ย
โอ้เอาได้กูได้เวลา craft medkit แล้วกู craft ก่อนได้ไหมเนี่ย
ถามก่อนเลย
ไอ้เฮียต้องใช้อะไรบ้างวะพี่กรณ์
เฮ้ยใช้อะไรเนี่ยด้านขวาเนี่ย
อ่ะครับอ๋อกดคลิกซ้ายเข้าไป แล้วไงต่อโอ้โหเชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้พระเจ้า
โอ้แล้วอย่างกล้า
ไอ้เฮียไอ้เดไฟเชี่ยอะไรมันหมุนๆเนี่ย
อ้าว
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูก็นึกว่าใครแม่งมาจับสายไฟเขย่าไอ้เชี่ย
เออ
โอ้ยเฮีย
ใช่โอ้ยตกเต็มเลย
อย่าเดินเหยียบไปหมดแล้วด้วยกู
<laughs>
เหยียบแม่งเลย
ผีที่นั่นคงแบบ
ไอ้เหี้ย
กำหมัดอะ
นอนอยู่ในถุงแล้วกำหมัดไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ย
เออ
ขอโทษนะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วอย่างวะเฮ้ยไม่ใช่หลอกกูอะ
อาจจะเปิดพวกแล้วโดนจะตูดเนี่ยเอเลี่ยนอยู่นั่นที่ตูดกูหันมาแล้วก็ฟับ
เออไปเรียบร้อยท้องเอเลี่ยน
ท้องเลยรับลูกไหม ดูเช็คอีกรอบหนึ่งเช็คก่อนเช็คก่อนโอเคไม่มี เอ้ย
ไอ้น้อง
โอ้
โอ้
ต้องแวะกลับมาดูรอบหนึ่งก่อน ต้องแวะกลับมาดูก่อนเลย
อยู่บนยานนี่ก็เหงาเหงาเป็นนะ
เออเหงาเป็นนะเนี่ยมือก็ว่างคิดอะไรไม่ออกนะ มีอะไรเก็บได้ไหมไม่มีอะไรเนี่ย
หา
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้กอน
อืม
no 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 เจอตู้นี้แล้วรู้สึกใจไม่ค่อยดีนะไอ้เหี้ย
เขาจำไว้ว่า <laughs> ที่ไหน
มึงดูดิมึงดูท่าแอบมันดิแม่งแบบโคตรโคตรเร็วอ่ะอุ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโลกจัด
โลกอะ
ไอ้เหี้ยนี่ไงแจ็คแน่ๆเลยนั่นน่ะ
แจ็คอยู่ข้างในเปล่า
เอื้อมได้ไหมแบบเอาหน้าเอื้อมไปได้ไหมเอื้อมเข้าไป แม่งเอ้ย
อืม
โอ้โหติดมือเลยอะ
อ่ะยังไม่ตายอ่ะนะ
เฮียมีมาลงมาแรงกระจัวด้วยไอ้เฮียกระจัวบนยานอวกาศไอ้สัตว์ อยากรู้จังเลยมันคืออะไรกันนะอยู่ที่อยู่ข้างในนั่นน่ะที่ก่อน อาจจะเป็นเอเลี่ยนรอ yes to you
<laughs> อยากรู้อ่ะ เดี๋ยวจัดให้
นี่เอเลี่ยนจับกูโยนท่านี้เลยไอ้เหี้ย มึงออกไปเลยเหี้ย yes เหี้ยเลย
เฉียงไปเรียนไม่สัตว์ เนี่ยด้านขวา
โอ้โหไฟแม่งสว่างชิบหายเลย
เออมึงไป
ไม่มีอะไรปาล่อมันได้หรอวะขอเดินได้ไหม แม่งไฟสว่างจัดกูก้มหน้ามันอุ้ยอันนี้ท่อเปิดได้ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเปิดได้ปะอันนี้ open vent
ตู้ก็ใช้ได้
ไอ้ที่ใช้อะไรก่อนดีวะ turn off generate
ปิดไฟเหรอ
อ่ะปิดก่อน ปิดก่อนเลยแล้วกันปิดก่อนแล้วก็เปิดท่อนะมุดท่อใช่ปะก่อน
เออ
ปิดดิ open vent สวยไป ไอ้เหี้ยก่อนกูชำนาญว่ะ
เนี่ยเอาแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องด้านบนด้านบน
เดี๋ยวนะเปิดจริงไหมเนี่ยยังไม่จะเปิดไปกลางวงเลยเหี้ย
ไปก็แบบ
เปิด
ยืนจ้องหน้า
มึงคิดดูเขายืนคิดกันอยู่เปิดไปกลางวงโดนส้นตีนเลย ไอ้ที่กลางวงจริงด้วย
เราอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ ไอ้เหี้ยกูไปไหนอะ
อะไรวะ
ทางนี้เหรอ
เออทางนี้ปะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์แม่ง speedrun มาเลยไอ้เหี้ย
แม่งวิ่ง
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์แม่งโกยโอยเลย
กูย่องมาตั้งนานแม่ง speedrun มาเลย หรือว่าเปิดประตูนี้ป่าวะ
เลือดขวาแล้ว เออเนี่ย
เอ้ยใช่ว่ะ อ่ะเปิดได้ก็เปิด เอาหรือเป็นการเรียกลิฟต์วะ เปิดให้กูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
หันหลังหันหลังไปดูดิหันหลังไปดูดิ
กูไม่กล้าหันเลยไอ้เหี้ยอย่านะ ไอ้ เช็คนิดหน่อยไปแล้ว
เอเลี่ยนแม่งแบบวิ่งแบบ
โอ้ อุ้ย
อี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 
โอ้ ตกใจเลยก็ขอบคุณเพื่อน กูกำลังใจหายเลย
เอ๊ะเราน่าจะรอดูกันนะว่ามันจะทำพี่อะไร
มันก็สวบดีอ่ะ
เอเลี่ยนก็มาอีกรอบ เฮ้ยมีตู้แอบด้วยเพื่อน
ฮะ
ตู้ด้านขวา
ขวาไหนวะไอ้จิกอนไอ้สัส
มีตู้แอบด้วย
แล้วกูต้องทำไงอะ
ตรงนี้มันก็เอ้ยมีคนนะ
อุ้ยหรือว่านั่นคือลิฟต์วะ
เกมแม่งโลก
อุ้ยเอาอุ้ยโอ้โหไอ้กอน
เฮ้ยไม่ยิงไม่ยิง
เอากูลุกสิไอ้เชี่ยทำไมกูย่องอะ อ๋อ อ๋ออ๋ออย่าโอ้โอ้ เปิดไอ้เหี้ย ได้ใช้ได้ไอ้เหี้ย ห้ามนะ จะถึงแล้วนิดเดียวอู้ถึงแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเครื่องแฮกเหรอ
เครื่องแฮกเหรอ
เฮ้ยอย่างงี้กูเปิดได้หมดเลยดิ
อ๋อเราต้องซ่อมก่อนนะ
ต้องซ่อมไงวะ อุ้ยไอ้เหี้ยหนังสือบิน
มันลอยลงมาได้ยังไงวะ
ชอบมีอะไรแปลกๆไปนะจะไปนะ
ค่อยๆค่อยๆคลิกไปดู
อุ้ยไอ้โอ้ยไอ้ก้อนไอ้เหี้ยไอ้แม่งเห็นกูแล้วโอ้ไอ้ก้อนกดฮิวเลยนะกดฮิวเลยนะ
โอ้ยมันเห็น ไม่เราต้องเปลี่ยนเป็นเมดิกัน
อ๋ออย่า โอ้
เออดิ เราชอบเอ้ย
แป๊บโอ้จิตตูดกูเลยกอนไอ้กอน
กดคิว
เข้าไปสิเย็ดขึ้นเป็นไฟก่อน
กดอะไรได้ไหมกดอะไรก็ได้กด
โอ้ เอาไงดีวะ
เราต้องตั้งสติก่อนตอนนี้เราต้องหาอะไรมาซ่อมในเครื่องที่นี่กัน
เออ
ฮัลโหล
มองหน้ากูเป็นมันเลยสัสเฮียถามจริง
มันลงมาแล้ว
ไม่เห็นหรอกกูอยู่หลังเก้าอี้เลยนะ
อะไรวะ
เปิดให้กู ทำไมเสียงเหมือนจะมาเรื่อยๆหรือว่าล่อมาดีป่าวะโอ้โห
แล้วเสียงแบบ นี่เอา
แม่งอยู่กันประจันบานเลยเฮีย
ยิงเอา
เฮีย แม่งเปิดมากูนึกขบวนการเรนเจอร์เฮีย เฮ้ย
นี่ได้ลองใช้อะไร
ได้เวลาใช้ว่ะ ทำไงอะ อุ้ย
ไอ้นี่
แล้วทำไงอะ
นี่กดต้องกด
กดอะไรอะ V อะ
อันล่างสองล่างสอง
ล่างอะไรนะ
กดลงขวาลงเอออันเนี้ย
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ก่อนอย่าพึ่งก่อนอย่าอ๋อแล้วก็นี้
สายล่างสายล่างเออ
โอเคโอเคอันไหนวะ
เออ อันนี้เออ
อ่ะโอ้ เฉยแม่ง <laughs> กูเกือบแล้วอันแรกกูเกือบจะปัดเด้อโอ้ตกใจก็เหี้ย เดี๋ยวนะเสียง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 
เดี๋ยวบอส หาที่แอบ มองหาที่แอบ
กูยังเดินไม่ได้
ใต้โต๊ะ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 
กูยังเดินไม่ได้ก่อน ไอ้เหี้ย เชี่ย
อืม
มึงค่ายอะไรลงมาเนี่ยโอ้หางเหรอเนี่ย ไปยัง ไปได้ยัง โอ้โหแม่งหัวโคตรโตเลยสัตว์อย่านะไม่ใช่เรื่องนะ
ไม่อยากยิงให้หัวให้ต่อมบนหัวแตกยังไง
ห้ามเลยนะ โอ้
แอบก่อนไหมแอบก่อนไหม
โอ้ยอย่าบอกนะว่ามึงโดนกันแล้วอะ
นี่ไง นั่งโอ้ยนี่ไง ไอ้บอสไปเลยจังหวะนี้เราไปเลย
จังหวะนี้เหรอโอเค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 ก่อน
เออแม่งตายหมดแล้ว
อ๋อ ก่
ไอ้บอส
อน
ไอ้เครื่องนั้นเปิดรอบเปิดรอบ เฮ้ยเราไปได้เลยวะ
โอ้ยมันไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว ไอ้ควายตายห่ากันไปหมด โอ้โหขึ้นท่อไปแล้วโอเคดี
ไปได้กระสุนเพิ่มคุ้มค่า
เซิร์ช สักนิดนึงสักนิดนึงก็ดีอย่านะเอเลี่ยนไอ้หัวควายอย่าเหยียบของเชียวนะเดินซิกแซกให้ดี
ตอนแฮกเนี่ยนี่เลย
โอ้เสียงมันไกลจังวะ
ไอ้บอส
กูเก่งมาจากไหนเนี่ย
อยู่ดีก็
กูพร้อมแล้วเอากูไปเอากูไปเอากูไป
อยู่ดีก็
กดอีกดเฮียอะไรไหม
กด
นี่มีเฮียอะไรเนี่ยกดไปแล้ว โอ้ย
อยู่ดีก็เซียนนะ
ไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรตามตูดอยู่ตลอดเวลา